สวัสดีครับพบกับช่องของ Super Hero Audio นะวันนี้มีของมาแกะกันอีกแล้วนะฮะเป็น เขาเรียกว่า 3 way สำหรับ มันเป็น ขา เหมือนกับไว้วางพวกมือถือหรือว่ากล้อง Action Camera นะแต่ว่ามันไอ้นี้มันโคตรถูกกันเลยลองสั่งมาดูว่าไอ้ของถูกๆมันจะเป็นยังไงกัน อันนี้จะมาใส่กับตัว Osmo นะฮะ DJI Osmo Action Camera นะแกะดูเลย ข้างในจะเป็นยังไง Three way เซลฟี่หรือเปล่าวะ มันคือ stand นี่ฮะ ราคา90 บาท 90 บาทเป็นอย่างนี้ ก็มี แกะดูเลยแล้วกัน ลักษณะก็ ดูว่ามันจะ แข็งเปล่าหรือว่า เป็นของขี้กระโหลย <laughs> รู้จักคำว่าขี้กระโหลย ขี้กระโหลยขี้กระโหลย แต่กล่องเขามีแพ็กเกจดีนะเพราะว่า90 บาทมันค่อนข้างจะคุ้ม เอ้ากล่องไม่มีอะไรเขาก็มีรูปมีอะไรเงี้ย บอกคุณพวกไม้ของพวก ของแท้อะไรก็หลักพันนะพันสองพันเลย อันนี้มีตัวล็อกให้ ด้านข้าง ตรงนี้ก็เป็น สาย ก็หมุนเอา ผมว่ามันก็แข็งแรงใช้ได้อยู่นะ ดูก่อน นี่ถอยไงวะ อ๋อ เป็นล็อก มีล็อกอยู่3ล็อกนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ที่เขาแถมให้ ก็ ผมว่างานพลาสติกก็ ดูแข็งแรงพอได้อยู่นะ มันก็ไม่งกเงกมาก เดี๋ยวต้องลองดู ตรงนี้ด้านหลังคืออะไร นี่ฮะอยู่ในไส้นี้ ก็คือมี ตัวนี้ให้ด้วยฮะขา เขาเรียกว่า ตัวสามขาเนี่ยตัวตั้งสามขา แล้วก็หมุนออก หรือเปล่าอ๋อดึงออกเฉยๆได้เลย จริงก็ สวมกลับไป แล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปอย่างนี้ฮะ90 บาทผมว่าโอเคนะใช้ได้ ราคา 90 บาท ลองตั้งดู เฮ้ย มัน เพราะว่ามันยืนไม่ตรง ถ้ายืนตรงก็พอได้ <laughs> มีงกเงกงกเงกนิดนึงงกเงกหน่อย แต่ถ้าบอกว่า เราไม่ได้ใส่ ล็อกมันเข้าไป ในนี้ ก็ มันก็ยืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยว ลองใส่ดูแล้วกัน เอาจากตัวนี้เลย ดูว่าจะรับน้ำหนักไหวไหม ใช้ของเขาแล้วกัน ก็น่าจะพอได้อยู่นะ มันก็ใส่กับพวก GoPro หรือว่าตัว Action Camera ทั่วไป ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ก็แข็งแรงได้อยู่นะฮะแต่ว่าเรื่องความทนทานก็ไม่แน่ใจ นี้ก็ งอเข้ามาได้ นี่แบบนี้ฮะงอเข้าหาตัวเอง ปรับได้หลากหลายมาก คือไอ้เจ้า 3 way เนี่ย มันก็เหมือนแบบ การถ่ายทำแบบนี้เซลฟี่หาตัวเองแต่ว่าผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดู อ่อนๆหน่อยนะมันก็ไม่ได้แข็งแรงมากแต่ถ้าบอกว่าเอามาใช้งานแบบว่าอย่างนี้ก็น่าจะ พอไหว มีอีกแบบหนึ่ง คือ หันหน้าไปอีกด้าน นี่
ป๊า ป๊า คุยสิคุย
นี่ก็ได้ หรือว่า นี่ก็ทำแบบนี้ งอแบบนี้นะฮะ งอแบบนี้แล้วก็ เปลี่ยนหัวมาด้านหนึ่ง ใส่กล้องมาด้านนี้ นี่ ก็ได้เช่นกัน ลงเข้าไป โอเคอย่างนี้ หรือจะ ตั้งนี้ให้มันตรงๆเป็นด้ามจับ นี้ เป็นแบบนี้ โอ้ได้หลากหลายอยู่แล้วแต่การใช้งาน เราก็ถือไปอย่างนี้ โอเคนะ90 บาทผมว่าใช้ได้อยู่ ดูแบบ ก็ไม่ได้แข็งแรงมากแต่ว่า แต่ไม่รู้นะก็ระวังหน่อยแล้วกันถ้าโยกเยกโยกเยกเยอะๆผมก็ว่ามีเสียวนะ <laughs> สำหรับราคา90 บาทแต่ว่า นี่ถ้าบอกมาใช้งานแบบขำๆเล่นๆนี่ก็ ใช้ได้เลย ถือว่าพลาสติกก็ ยังพอจะแข็งอยู่ ใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าบอกว่าเราทำแบบนี้มันก็จะ ให้มัน ไอ้นี่มากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นทั้งงอ
ป๊า
แบบนี้
ป๊า
โอเคสำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้ ไม้ 3 way นะฮะ สามารถทำเป็นเซลฟี่สามารถทำเป็นถ่ายวิดีโออะไรต่างๆได้ในราคา90 บาท ก็ ใช้ได้ แต่ว่าตรงนี้มันอ่อนไปหน่อยผมว่าช่วงขาตรงนี้เพราะมันเป็น มีร่องเล็กๆอยู่ ร่องเล็กๆมองเห็นไหม นี่ มันเป็นร่องๆอย่างเงี้ยมันก็เลยดูบางหน่อยตรงนี้ พอใส่แล้วมันก็จะโยกเยกนิดนึง โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยจบแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามแนว Super Hero Audio ไว้ด้วยนะฮะวันนี้ นี่เอาไว้ใช้งานข้างนอก เผื่อ นี่ประมาณนี้ ถ่ายวิดีโอเล่นสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปก่อนครับ
เฮ้ย Super Hero Audio